นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์นะคะภายหลังถึงการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหรือสปช.ครั้งที่สองในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยาโดยเงินจำนวน สามพัน ล้านบาทที่ครม.ได้อนุมัติได้โอนไปที่ปภ.แล้วค่ะแต่ยังมีปัญหาในเรื่องของกฎระเบียบการใช้เงินซึ่งจะมีการลดขั้นตอนจากจำนวน สามสิบ วันให้เหลือเพียง ห้า วันสำหรับเงินก้อนแรกจะจ่ายให้กับครอบครัวละ ห้าพัน บาทซึ่งผู้ว่าราชการสามารถจ่ายได้เลยเพราะมีงบจังหวัดจังหวัดละ สองร้อย ล้านบาทอยู่แล้วในเบื้องต้นพยายามจะจ่ายให้ทั่วถึงก่อนจากนั้นจะมีการพิจารณาจ่ายเพิ่มเติมร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงการทำงานของสสในกลุ่มกับพรรคพลังประชารัฐว่าคงเป็นไปไม่ได้แก้วไม่ได้ร้าวแต่แตกไปแล้วเพราะฉะนั้นในเวลานี้ก็แยกกันชัดเจนนั่งในสภาก็แยกกันอย่างชัดเจนนอกจากนี้ร้อยเอกธรรมนัสยังยืนยันว่าเขาไม่ได้กังวลว่าจะมีมาตรการอื่นๆตามมาจากนี้หรือไม่ไม่ได้ใส่ใจส่วนสิทธิของการเป็นสสมีรัฐธรรมนูญคุ้มครองอยู่ข้อบังคับพรรคเอาไว้ใช้ในพรรคซึ่งโทษสูงสุดคือการขับออกและหากพวกเขาถูกขับออกจริงก็พร้อมที่จะฉลองพลตำรวจเอกวินัยทองสองกรรมการข้าราชการตำรวจและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการข้าราชการตำรวจกล่าวถึงความคืบหน้าในการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ว่าความล่าช้าในการแต่งตั้งผบตรครั้งนี้เพราะกฎของกตรมีความเกี่ยวกับการแต่งตั้งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่สองตุลาคมนี้เพราะฉะนั้นการที่จะแต่งตั้งจึงต้องมีผลหลังจากนั้นซึ่งขณะนี้นายกรัฐมนตรียังไม่ได้กำหนดวันประชุมกตรเพื่อพิจารณาแต่งตั้งผบตรคนใหม่และเชื่อว่าจะมีการประชุมหลังวันที่สองตุลาคมและจะมีการแต่งตั้งผบตรคนใหม่ภายในเดือนตุลาคมนี้ขณะนี้มีแคนดิเดตสามคนค่ะคือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผบตรพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบตรและพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงจเรตำรวจแห่งชาติสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านายแอนโทนี อัลบาเนซีนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียขอให้ชาวออสเตรเลียเดินทางออกจากเลบานอนเนื่องจากท่าอากาศยานเสี่ยงถูกปิดและอพยพออกได้ยากในกรณีที่เกิดสถานการณ์เลวร้ายลงการอพยพคนจำนวนมากจะทำได้ยากนายกรัฐมนตรีแอนโทนียังระบุว่ารัฐบาลได้มีคำเตือนมาหลายเดือนแล้วขอให้พลเรือนชาวออสเตรเลียหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังเลบานอนและหาทางออกจากเลบานอนด้วยเครื่องบินพาณิชย์ในช่วงเวลาที่ยังสามารถทำได้ทั้งนี้รัฐบาลออสเตรเลียยังคงเดินหน้าเรียกร้องให้ลดความตึงเครียดในภูมิภาคใช้ความอดกลั้นและมีการหยุดยิงทั้งในเลบานอนและกาซาอย่างไรก็ดีรัฐบาลออสเตรเลียได้จัดทำแผนฉุกเฉินไว้แล้วซึ่งอาจรวมถึงการอพยพทางทะเล